สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักนะ ก็เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คลิปพลังงานดวงความรักนะ ก็เรามาเริ่มกันเลยเนาะที่ในส่วนของพลังงานนะคะของชาวธาตุลมนะ ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน 6 ไม้เท้านะ เด็กถือถ้วยค่ะ มีพลังงาน 4 ดาบนะคะ พลังงาน 10 ถ้วย แล้วก็ 8 ถ้วยนะคะ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณนะคะ คนบางคนในที่นี้นะ ชาวธาตุลมหลาย ๆ คนอาจจะกำลังเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง หรือกำลังเดินออกจากสถานการณ์ปัญหาที่เรารู้สึกว่ามีความ toxic มีความรู้สึกรบกวนจิตใจเราประมาณนี้นะคะ คือมนมองว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยน่าจะอยู่ในจุดของการเริ่มต้นนะคะ มีในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าโอกาสทางความรักที่เรารู้สึกได้ถึงพลังงานความอบอุ่นจากคนในครอบครัว หรือเราอาจจะเติมตัวเองให้เต็มอะนะคะ คุณอยู่ในโหมดของการพักกายพักใจก็ได้นะ เรารู้สึกว่าชาวธาตุลมหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะของการที่กำลังมุ่งหน้าหรือเติมเต็มตัวเองให้เต็มในแบบของเป้าหมายที่ตัวเอง plan หรือที่วางไว้นะคะ passion ความสำเร็จจุดมุ่งหมายที่คุณวาดหวังไว้ แล้วก็การเริ่มต้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ซึ่งเป็นพลังงานดีๆอะ แต่ว่าตอนเนี้ยน่าจะผ่านกระบวนการการพักกายพักใจการ heal จิต heal ใจ healing ตัวเองมานะคะสักระยะหนึ่งแล้วก็เห็นถึงโอกาสการหันหลังบางอย่างให้กับปัญหาหรือการเดินออกจากสถานการณ์ที่ตัวเราเองรู้สึกได้ถึงพลังงานความ toxic แล้วคุณอาจจะได้มาพักฟื้นจิตใจนะคะ heal ตัวเองอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่รู้สึกว่าโอเคมากขึ้นนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานในรูปแบบของเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะไพ่ขึ้น Seven of Pentacles นะคะ King ถือเหรียญ มีไพ่ The Magician นะคะ มีพลังงาน 8 เหรียญขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกจ๊ะ เด็กถือดาบนะคะ ประมาณนี้นะ คือมนมองว่าช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาของการที่ตัวคุณนะคะ มีการประเมินดูสถานการณ์ดูสิ่งต่างๆเนาะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าใครที่จะเข้ามาเนี่ยมนว่าคุณค่อนข้างใช้ระยะเวลาในการศึกษาในการเรียนรู้เพื่อที่จะได้เรียนรู้ถึงนิสัยใจคอที่แท้จริงนะคะ พลังงานตัวตนเป็นยังไง จุดมุ่งหมาย จุดสนใจ จุดที่เขา วางไว้เป็นเป้าหมายในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณมองหาความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไป มีความสม่ำเสมอ มีความชัดเจน ให้ความมั่นคงหรือให้ความรู้สึกที่ดีต่อคุณได้ มีการโฟกัสที่เรื่องราวความสำเร็จ แล้วก็อะไรหลายๆ สิ่งหลายอย่างที่คุณรู้สึกว่าเป็นเป้าหมายของตัวคุณนะคะ คุณมีจุดโฟกัสที่สำคัญเลยทีเดียว แล้วก็มนมองว่า Page of Swords ขึ้นมาเป็นโอกาสในช่วงเวลานี้ที่ตัวคุณเองอาจจะ รู้สึกว่ามีสถานการณ์หลายอย่างแหละที่อาจจะไม่ได้ตรงตามใจหรือไม่ได้ดั่งใจเราไปเสียทั้งหมด แต่ก็มองว่าเป็นแพลนต่อเนื่องที่ทำให้ตัวเราน่าจะ ได้เกิดการเรียนรู้หรือตั้งเป้าหมายอะไรดึงดูดสิ่งต่างๆได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ มนต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็น คลิปพลังงานภาพรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับไปแต่พลังงานดีๆนะ ตอนนี้คุณน่าจะมีจุดโฟกัสหรือมีจุดที่สนใจอย่างจริงจังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างพลังงานเพิ่มเติมในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ พลังงานเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ มาดูซิ ไพ่ขึ้นพลังงาน1เหรียญนะคะ มีพลังงานเด็กถือเหรียญนะคะ มีพลังงาน3เหรียญ แล้วก็มีพลังงานราชาถือไม้เท้านะคะ ต้องบอกว่าโอกาสในรูปแบบของพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ย น่าจะอยู่ในจุดของการที่ได้มีการพัฒนานะคะ หรือมีการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างเนาะ โอกาสในรูปแบบของพลังงาน passion นะคะ มุมมองความรู้สึกต่างๆนะคะ ก็ คิดว่านะในช่วงเวลานี้นะคะ น่าจะเป็นจุดที่คุณอยากจะพัฒนาตัวตนของตัวเองนะคะ ให้อยู่ในจุดที่พร้อมกับ สิ่งต่างๆมากขึ้นนะคะ พัฒนาในรูปแบบของการ เรียนรู้นะคะ การได้รับโอกาสอะไรต่างๆนะมนว่าคุณจะมีโอกาสอะไรหยิบยื่นมาในชีวิตของคุณด้วย แล้วก็ ในเวลานี้อาจจะกำลังรอคอยโอกาสที่เหมาะสมสำหรับตัวเองอยู่นะคะ มีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้นได้สื่อสารได้พูดคุยกับใครบางคนมากขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ น่าจะอยู่ในจุดที่คุณเองก็ มี passion กับมันด้วยนะคะ มีการพัฒนาหรือได้พูดได้คุยกันมากขึ้น อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคนคนนั้นนะคะ คนที่เขากำลังสนใจคุณอยู่ในเวลานี้นะ ชาวธาตุลมเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย มาดูกัน ไพ่ขึ้นพลังงาน 10 ดาบนะคะ The High Priestess ยังไงอะ โอ้โห คิงถือดาบนะคะ พลังงานนี้ก็มาเต็มนะ 10 เหรียญ มาทั้ง 10 ดาบ 10 เหรียญ The Hanged One นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยมีประเด็นกับคุณไหมในเรื่องราวของความเสียใจ ความหนัก ความหน่วงในความสัมพันธ์สถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ หรือตัวเขาเองอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ปัญหาต่างๆเนาะที่เข้ามาแล้วมีความรู้สึกว่ามันหนักหน่วงมากๆ อาจจะอยู่ในจุดของการพยายามจะ healing นะคะ heal จิต heal ใจตัวเองอะนะ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้มันมองว่าเขาน่าจะเป็นภาวะของการได้นิ่งได้คิดแบบว่าใช้สติไตร่ตรองกับเรื่องราวสถานการณ์หรือการเรียนรู้อะไรต่างๆมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าสำหรับพลังงานคนคนนี้นะ เป็นในรูปแบบของการที่ได้มีการหยุดนิ่ง หยุดพักเบรกชะลอกับเรื่องราวต่างๆ มีทิศทางของการเติมเต็มความรู้สึกนะคะ ให้รู้สึกได้ถึงพลังงานแบบที่แฮปปี้มากยิ่งขึ้นนะคะ การเติมเต็มมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีพลังงานในรูปแบบที่รับรู้ได้ถึงความชัดเจนบางอย่างจากตัวเขาอะ เขาเริ่มมีเป้าหมายที่ชัดแล้ว แล้วพยายามจะเติมตัวเองให้เต็มนะคะ พลังงานเหมือนในตอนเนี้ย เขาอาจจะเลือกทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเอง ถ้าเป็นในรูปแบบของการตัดสินใจนะคะ แต่มนมองว่าคนคนนี้เขามีเป้าหมายในตัวเองที่ค่อนข้างชัดในเวลานี้ เพราะเป็นการแบบไปตกผลึกกับตัวเองมาแล้ว เรียนรู้ได้นิ่งได้คิดได้ใช้สติกับตัวเองมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างพลังงานเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ พลังงานเพิ่มเติมเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย 8 เหรียญนะคะ มีพลังงาน 9 ดาบนะคะ Queen of Wands นะคะ Seven of Swords มีพลังงาน The Devil นะคะ ช่วงเวลานี้มันว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองนะคะ ได้รับพลังงานที่คนคนนี้นะ คุณจะรับรู้ได้ว่าเขามีความแพรวพราว มีแบบเสน่ห์ในแบบของเขาเอง มีแรงดึงดูดนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ มีความน่าค้นหา แต่ว่า เอ๊ะ แบบว่าถ้าคุณได้เจอเขาอาจจะมีความระแวดระวัง มีความระแวงสงสัย หรือตัวเขาเองอาจจะเป็นในลักษณะที่ อาจจะระแวงระวังเกี่ยวกับในเรื่องของความรักที่ค่อนข้างเยอะก็ได้ เป็นคนที่คิดมากนะคะ อาจจะมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ คิดมาก คิดเยอะอยู่ตลอด มี passion มีความรู้สึกหรืออะไรที่เป็นในรูปแบบของการต่อยอดในเรื่องราวของความมั่นคงนะคะ พลังงานประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูซิว่าจะเป็นอย่างไร มาดูซิพลังงานนะคะ คนคนนี้เนาะ ความคิดความรู้สึกอะค่ะของเขาที่มีต่อชาวธาตุลมในเวลานี้อะเขารู้สึกอะไรยังไงบ้าง มาดูซิ คนที่เขากำลังสนใจคุณอยู่เนี่ยนะ Judgment นะคะ มีไพ่พลังงาน 1 ดาบค่ะ King ถือไม้เท้า 4 ดาบ แล้วก็ 2 ไม้เท้านะคะ มนว่าเป็นลักษณะของพลังงานโอกาสในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่าคุณกับเขามีอะไรหลายอย่างที่ต่อกันติดเชื่อมต่อกันได้นะคะ ด้วยความคิดมุมมองทัศนคติอะไรบางอย่าง มีพลังงานบางอย่างที่รู้สึกว่าอยากจะฟื้นฟูขึ้นมา เป็นพลังงาน Judgment เป็นพลังงานการฟื้นฟูสิ่งเก่าๆ เป็นพลังงานความชัดเจนที่เกิดขึ้น หรือว่าเป็นโอกาสในรูปแบบของพลังงานในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะ มี passion เขาอาจจะเป็นคนที่รู้สึกได้ถึงตัวคุณ มนว่าหลายๆคนเป็นพลังงานคนเก่าๆ ซึ่งกันและกันได้ อาจจะเป็นคนเคยที่เบรก หรือว่าชะลอในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์กันไป แต่มนมองว่าในเวลานี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ เป็นในรูปแบบของการที่มีจุดเชื่อมต่อระหว่างกันและกัน มี passion มีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เชื่อมต่อถึงกันน่ะนะคะ พลังงานในตอนนี้เป็นอย่างไร มองว่าก็อยู่ในทิศทางของโอกาสความชัดเจนบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นมานั่นแหละ ประมาณนี้ มีความชัดเจน มีโอกาส มีในรูปแบบของ passion ความสัมพันธ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมานะคะ พลังงาน1ดาบเนี่ยเหมือนกับทิศทางของการที่อยากจะมีความชัดเจน อยากมีการสื่อสารที่มากขึ้นนะคะ หรือว่าแรงขับเคลื่อนในความสัมพันธ์ จุดมุ่งหมายความสำเร็จมนว่าอยู่ตรงนี้เขาแพลนเอาไว้เหมือนกันนะ คนคนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเพิ่มเติมว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมต่อจากนี้นะคะ ความคิดหรือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ ชาวธาตุลม รู้สึกยังไงกับชาวธาตุลมอีกคะ ในช่วงเวลานี้นะ คนที่เขากำลังให้ความสนใจคุณอยู่นะคะ มีไพ่6เหรียญ The Hermit นะคะ มีไพ่พลังงาน The Strength นะคะ มีพลังงาน Queen of Pentacles นะคะ ราชินีถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญนะคะ น่าจะอยาก support อยากที่จะให้อะไรที่เป็นความรู้สึกที่มีความมั่นคงมากขึ้น หรือมีความรู้สึกว่ามีการพัฒนาต่อยอดอยู่ในทิศทางที่เป็นโอกาสมากขึ้นนะคะ แบบว่าในทิศทางที่เราสามารถจะ control ได้พูดคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ มีการ sharing มีการแบ่งปันเรื่องราวอะไรต่างๆระหว่างกันและกันเนาะ พลังงาน The Hermit The Hermit นี่มนว่าเป็นในรูปแบบของ ลักษณะของการที่อาจจะมีความ เป็นตัวตน เป็นตัวตน มีโลกส่วนตัวนะคะ เขาอาจจะมองมาที่คุณแล้วมีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณอาจจะโฟกัสที่ตัวเองนะคะ หรือว่ามีโลกส่วนตัวที่สูง หรือแบบค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับตัวเองมากในการที่จะอยู่กับงานอดิเรก สิ่งที่สนใจ เป้าหมายชีวิต หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คนคนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ ไปยึดติดกับแบบการจะมีคนรักหรืออะไรมากขนาดนั้น คือคุณค่อนข้างที่จะโฟกัสที่ตัวเองก่อนประมาณนี้นะคะ มองมาที่ความสัมพันธ์นี้เขาก็มองว่าเป็นการตอบโจทย์ในรูปแบบของความแฟร์ความยุติธรรมเหมือนกันนะ ในรูปแบบของการให้ประมาณนี้นะคะ การให้การรับที่เท่าเทียมกัน หรือว่ามองไปถึงโอกาสของการ support สิ่งต่างๆ โอกาสความมั่นคงที่เกิดขึ้นนะคะ ก็มีทิศทางในการที่รู้สึกว่าน่าจะ support หรือว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันกันไปได้ในทิศทางที่ดี หรือว่าต่อยอดความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้ได้อะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เรื่อยๆค่อยเป็นค่อยไป แต่มีความมั่นคงประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพลังงานความคิดความรู้สึกนะคะ ของเขาในช่วงเวลาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรอีกเนาะ มาดูกันนะคะ พลังงานความคิดความรู้สึกนะคะ ของเขาในช่วงเวลาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรคะ 5ไม้เท้านะคะขึ้นมานะ มีไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ Temperance มีไพ่4ไม้เท้านะคะ แล้วก็9ดาบ ถามว่าคนคนนี้นะ พลังงานความคิดความรู้สึกของเขา มันว่าเขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี หรือมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน4ไม้เท้าเนาะ Temperance นะมนว่าเป็นทิศทางของการเปลี่ยนแปลงที่ดี เป็นโอกาส passion นะคะ อะไรหลายอย่างเลยตรงนี้ขึ้นมาอยู่ เขาก็มองว่าตัวคุณตัวเขาก็ค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองนะ จริงๆมันก็เป็น ข้อดีในการที่จะได้แสดงออกถึงการเป็นตัวตนของตัวเองอย่างเต็มที่ แต่ในเวลาเนี้ยเขาก็มองว่ามันอาจจะอยู่ในจุดที่อาจจะต้อง มีการมาปรับหรือว่าทำอะไรให้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีอะเป็น best version ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าเราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นน่ะ ประมาณนี้ เรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาก็รู้สึกว่า เออ เราเริ่มมี passion กันแล้วเนี่ย ก็คืออาจจะถึงเวลาที่เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้ความสัมพันธ์นี้มันขยับไปในจุดที่ดีขึ้น หรือมีความมั่นคงมากขึ้น เขาแอบกังวลนะ คิดมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของตัวคุณ ต้องบอกแบบนี้นะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเพิ่มเติมว่าจะเป็นอย่างไรพลังงานในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ มนจะขอดูหน่อยว่านะคะ คนคนนี้เนี่ยเขามีแพลนหรือว่าเป้าหมายนะคะ ในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์นี้อย่างไรบ้าง นะคะ เป้าหมายของคนคนนี้นะ ที่มีต่อชาวธาตุลมนะคะ เป้าหมายในความสัมพันธ์นี้ล่ะ คนที่เขาสนใจคุณอยู่เนี่ยนะ เขาคิดอะไรยังไงคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The World เป้าหมายเลยนะ เด็กถือไม้เท้านะคะ มีไพ่เดทขึ้นมาจ้า The Empress เลย โอ้โห The Magician เพราะว่าคนคนนี้เขาตั้งเป้าหมายแล้วแหละ แล้วคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในแพลนนะคะ ในเป้าหมายของเขาก็ได้ ไพ่ขึ้นพลังงาน The World นะคะ เป้าหมายในทุกๆมิติ ในทุกๆด้านเลย การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์นะคะ เหมือนว่าเขามองว่าคนคนนี้ เขาคิดว่าคุณน่ะน่าจะเป็นแพลนเป้าหมายที่ดี ถ้าบางคนเป็นคนเก่าๆ หรือว่าคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว เป็นพลังงานการ rebirth ได้ หรือการจบกับปัญหาอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ อย่างเงี้ยนะคะ มี passion มีความรู้สึก มองว่าเป็นเป้าหมายความสัมพันธ์ที่น่าจะตอบโจทย์กันและกันนั่นแหละ ในทุกๆด้านนะคะ ทำให้รู้สึกได้ถึงพลังงานการเติมเต็มมากขึ้น มีพลังงานในรูปแบบของการที่แบบ The Magician อะ เรารู้สึกว่าเป็นทิศทางของการ เปลี่ยนแปลง เป็นทิศทางของการที่จะมีรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบ มีความ ลงตัวมากขึ้น คือเรารู้สึกว่า The Empress เนี่ยก็เป็นการตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์ในหลายๆด้าน สมมุติว่าการ take action หรือรูปแบบที่จะทำต่อจากนี้เนี่ย เขาอยากให้มันตอบโจทย์นะคะ ชีวิตของคุณแบบว่า คนที่มีความพร้อมอะ ต้องบอกแบบนี้ ความสุขสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ พลังงาน The Empress เนี่ยนะ แล้วก็เป็นการดึงดูด manifest สิ่งที่ใช่ด้วย ไพ่ขึ้นพลังงาน The Magician นะคะ จริงๆเป็นอะไรที่ดีสวยงามนะ ทั้งหมดเลย มนว่ามี passion นะคะ เป้าหมายเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลย ในภาพรวมของความสัมพันธ์นะ ทีนี้เรามาดูกันว่าคนคนนี้เขาจะมีการ take action นะคะ ยังไงต่อถึงชาวธาตุลมบ้างล่ะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนที่เขากำลังสนใจชาวธาตุลมอยู่เนี่ยนะ เขาจะทำอะไร สื่อสารค่ะ มีไพ่พลังงาน 1 ดาบนะคะ เด็กถือเหรียญ มีพลังงาน 10 ดาบ 1 ถ้วยนะคะ แล้วก็มีพลังงานอัศวินถือดาบนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาของการที่มีความชัดเจนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มีการเริ่มต้นนะคะ มีทิศทางของการได้ฟื้นฟู healing ความรู้สึกนะคะ พลังงานโอกาสทางความรัก พลังงานในรูปแบบของการขับเคลื่อนนะคะ หรือว่าในความสัมพันธ์เนาะ คือเรารู้สึกว่ามีพลังงานโอกาสในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ที่ตัวเขาน่าจะได้มีการฟื้นฟู healing ความรู้สึกอะไรกันบางอย่างกับคุณนะคะ หรือว่าอะไรที่มันเป็นความหนักความหน่วงมันความหน่วงเนาะ มนว่าน่าจะมีการตัดจบ หรือว่าเคลียร์ให้พลังงานตัวเองเนี่ยเป็นอิสระในความคิดในความรู้สึกมากขึ้น พร้อมรับโอกาสต่างๆนะคะที่เข้ามา มี passion ในการเดินหน้าหรือว่าฟันฝ่าต่อปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆประมาณนี้นะคะ พลังงานทิศทางที่มองว่าเป็นโอกาสความรักความสัมพันธ์นั่นแหละนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในระยะเวลาต่อจากนี้นะ ขอดูว่าทิศทางนะคะ หรือว่า outcome ในความสัมพันธ์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ขึ้น 9 ไม้เท้านะคะ ขึ้นมานะ The Fool ค่ะ มีพลังงาน Justice นะคะ พลังงาน King of Cups นะคะ แล้วก็ 10 เหรียญนะคะ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาของการที่มีโอกาสในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นเนาะ มันมองว่านะคะ ต่อจากนี้เนี่ย น่าจะเป็นทิศทางที่เรารู้สึกได้ถึงการเติมเต็มนะคะ ความสุขสมบูรณ์นะคะ การที่เรารู้สึกได้ถึงพลังงานโอกาส การมอง การส่อง การประเมินสิ่งต่างๆนะคะ มันว่าลักษณะตัวคุณตัวเขาเนี่ย เดี๋ยวจะได้มีการอัปเดตกันไปเรื่อยๆ คอยมอง คอยส่องดูพฤติกรรมกันไป ตอบโจทย์ไหม เป็นยังไง แล้วก็มีทิศทางของการที่จะมีอิสระในการใช้ชีวิตนะคะ ปลดปล่อยตัวเองให้มีอิสระกับตัวเองมากยิ่งขึ้น แฮปปี้ มีพลังงานอะไรดีๆใหม่ๆนะคะ มีเหตุมีผลในการคิดในการตัดสินใจ เราจะเห็นได้ถึงความแฟร์ ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ คือคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่า เฮ้ย เอามีใครเอาเปรียบหรือว่ามีใครเสียเปรียบกันและกันมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันได้ด้วยเหตุและผลแล้วก็มีความแฟร์นะภาพรวมมันก็ว่าคุณพึงพอใจ การแสดงออกนะคะการเข้าใจในเรื่องถึง ใจเขาใจเรานะคะนึกถึง ฝั่งเขาฝั่งเราด้วยคือเรารู้สึกว่าไม่ได้นึกถึงแต่ตัวเองเท่านั้นน่ะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่พยายามที่จะเข้าใจเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เติมเต็มความรู้สึกด้วยประมาณนี้นะ พลังงานที่เกิดขึ้นนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะ ว่า ทิศทางนะคะไพ่อยากที่จะแนะนำอะไรอะให้กับชาวธาตุลมบ้างนะคะมาดูซิ ไพ่เขาอยากที่จะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลมค่ะ ไพ่ขึ้น Knight of Cups นะคะอัศวินถือถ้วย มีพลังงาน2ดาบนะคะ7ไม้เท้าค่ะ พลังงาน7เหรียญมาเลย1ไม้เท้านะคะแล้วก็ The Hermit นะไพ่บอกมาบอกแบบว่าให้ใช้เวลานะคะอยู่กับตัวเองนะคะ คุณสามารถแบบคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆใช้เวลาแบบอยู่กับตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะมี passion มีความรู้สึกอะไรจะพยายามอะไรทำเลย คือเรารู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องประเมินดู choice ตัวเลือกอย่างที่บอกต้องใช้เวลาในการค่อยๆประเมินไปอัปเดตกันไปคอยมองกันคอยส่องกันไปเรื่อยๆว่าอะไรเป็นยังไงทิศทางล่ะจะเป็นยังไงต่อไปเพราะคุณมี way ในการที่จะต้องเลือกหรือตัดสินใจนะคะช่วงเวลานี้แบบตกผลึกกับตัวเองให้ได้ก่อนว่าเป้าหมายของเราคืออะไรเนาะแล้วคุณมีโอกาสมี passion แน่นอนค่ะทำตามความรู้สึกได้ทำตามแบบ สิ่งที่คุณเชื่อมั่นยึดมั่นเป็นเป้าหมายหลักในชีวิตคุณน่ะเรามองว่ายังไงคุณก็จะได้มีโมเมนต์ช่วงเวลาดีๆอยู่แล้วนะมีโอกาสมีทางเลือกด้วยอะค่ะชาวธาตุลม เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าจะมีเป็นลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะที่เขากำลังสนใจคุณอยู่นะ ไพ่ขึ้นพลังงานราศีกันย์ ราศีมังกร ราศีสิงห์ แล้วก็เมถุนนะคะประมาณนี้นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะมนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ